สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการส่งออกข้อมูลการเชื่อมต่อสินค้า หรือ Product Link บนระบบ Gosell กันค่ะ วิธีการส่งออกข้อมูล ไปที่เมนูเครื่องมือ หัวข้อ ส่งออกข้อมูล คลิกการเชื่อมต่อสินค้า หลังจากนั้นคลิกปุ่มส่งออกข้อมูลการเชื่อมต่อสินค้า ระบุข้อมูลที่ต้องการส่งออก สำหรับประเภทเทมเพลต ระบบจะกำหนดให้เป็นมาตรฐาน ระยะเวลาของข้อมูล วันที่สร้าง คือวันที่ทำการสร้างการเชื่อมต่อสินค้า อัปเดตล่าสุด คือวันที่ทำการแก้ไขการเชื่อมต่อสินค้าและบันทึกใหม่ เพื่อเพิ่มสินค้าใหม่ หรือลบสินค้าออกจากการเชื่อมต่อค่ะ เมื่อเลือกข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้คลิกเริ่มการส่งออกข้อมูล เมื่อระบบทำการส่งออกข้อมูลสำเร็จแล้ว ให้คลิกที่ชื่อไฟล์ที่ต้องการ หลังจากนั้นคลิกลิงก์ไฟล์เพื่อทำการดาวน์โหลดลงคอมพิวเตอร์ ระบบจะส่งออกข้อมูลให้เป็นไฟล์ Excel ตามหน้าจอนี้เลยค่ะ โดยจะมีชื่อการเชื่อมต่อสินค้า ช่องทาง ชื่อช่องทางของสินค้า ชื่อสินค้า รหัสสินค้า จำนวนที่ขายได้ รายละเอียด ประเภทสินค้า วันที่อัปเดตล่าสุด ผู้สร้าง และวันที่สร้างการเชื่อมต่อสินค้า และนี่ก็เป็นวิธีการส่งออกข้อมูลการเชื่อมต่อสินค้าผ่านระบบ Gosell ของเราค่ะ หากใครไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ